God!
สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมฟีฟ่าเกมเมอร์ครับวันนี้ มาอยู่ในเกม FIFA Online 3มาหวดบวก8เวกัสนะครับหรือชาลิวชับปุ้ยนั่นเองครับ มาหัดเพื่อนผมเองครับ ที่หัวเชฟฟอนกัสบวก5ไปแตกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ เนี่ยไปเลยครับ ขอเสียงเพื่อนผมเลยครับเฮ้ ไปเลยไปเลย73ครับ มูลค่า15 ล้าน 7 แสน ยังไงยังไง เราจะวนแสงข้างนอกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ8 ครั้งครับ เดี๋ยวแตกแล้วมีเหลืองมีเหลือง มีเหลือง หนึ่ง ชนสอง ชนสาม ชนสี่ ชนห้า ชนหก ชนเจ็ด ชนแปด ไปแล้วครับเวกัสบวก8เฮ้ ติดเพื่อนติดเพื่อนติดเพื่อนติด ติดแล้วเว้ย โอ้ไว้อะไรแด่เวกัสนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับตอนนี้สวัสดีครับ